ล่าสุดเนี่ยพี่ทิมได้ให้สัมภาษณ์สื่อ VOA ไทยนะครับ เกี่ยวกับ กรณีคดียุบพรรคก้าวไกลนะครับ ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินในวันพรุ่งนี้วันที่ 7 นี้นะครับ ว่าจะยุบหรือจะยกคำร้องหรือไม่นะครับยังไงก็ตามพี่ทิมบอกว่าไม่ได้หนักใจนะครับ เพราะว่าได้วางแผนผู้นำพรรครุ่นที่ 3 มาแล้วนะครับอย่างไรก็ตามไม่อยากให้มีการยุบพรรคการเมืองนะครับ เพราะว่าพรรคการเมืองเนี้ยเป็นการร่วมตัวกันคนที่มีแนวคิดอุดมการณ์ตรงกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
รู้สึกเบาใจครับ รู้สึกเบาใจแล้วก็ภูมิใจแล้วก็สบายใจกับ สิ่งที่ได้ทำมาในช่วงเวลาที่มีอยู่ที่ไม่รู้สึกยอมแพ้อะไรง่ายๆหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้ทำให้เต็มที่ในช่วงที่เรายัง มีเวลาอยู่แน่นอนว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราอย่างเดียวตอนนี้มีความพยายามที่จะยุบพรรคเรามีความพยายามที่จะตัดสิทธิ์เราเราต้องสู้ให้ถึงที่สุดเราต้องทำให้ได้อย่างเต็มที่แต่ถ้าเกิดมองย้อนกลับไปแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราได้ทำในทุกสิ่งโดยในทุกวิถีทาง โดยเฉพาะการเมืองในประเทศไทย เพราะว่ามันเป็นเกมยาว ลองเกมเนี่ยมันต้องมีทั้ง patience แล้วก็มีทั้ง strategy มีทั้งกลยุทธ์ในขณะเดียวกันมันก็ต้องมีความอดทนที่จะรอ คราวนี้เนี่ยแน่นอนว่าในการทำงานมันต้องมีกลยุทธ์แต่กลยุทธ์เนี่ยมันก็ต้องมีการประนีประนอมมีการ compromise แต่คำว่าประนีประนอมกับตบัดสัตว์หรือว่าประนีประนอมกับ ต้อง โกหก กับสิ่งที่ตัวเองเคยสัญญาไว้ภายในระยะเวลา 3-4 เดือนก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งอย่างเงี้ยผมคิดว่าอย่างเงี้ยเป็นการ bad compromise เป็นประนีประนอมที่ขายวิญญาณตัวเอง ถ้าถามถึงในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาที่เราชนะเลือกตั้งแล้วเราไม่ได้เป็นรัฐบาลถูกผลักไปเป็นฝ่ายค้านแล้วถามว่าถูก หักหลังไหมเนี่ยมันก็ คง ไม่เท่ากับที่ประชาชนโดนหักหลังหรือคนที่มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงไม่ว่าจะเลือกพรรคไหนเพราะว่ามันเป็นระบบกระบวนการที่ใช้งบประมาณหลายพันล้านก้าวให้ไกลกว่าเดิมครับ ผมคิดว่าเรา คงจะเจอก้อนหิน จะเจอ ปัญหา นะครับอีกมากมายมหาศาลตลอดระยะเวลาที่เราจะเดินอยู่ไม่ใช่แค่ในจุดนี้ไม่ใช่แค่ในอดีตแต่ในอนาคตด้วย แต่ว่าเราไม่มีทางเลือกอื่นถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราหมดหวังรู้สึกอยากจะยอมแพ้แล้วเนี่ยก็เท่ากับหรือรู้สึกเบื่อกับการเมืองเนี่ยก็เท่ากับเราใส่พานเงินให้ ผู้มีอำนาจแล้วเขาก็เอาประเทศไทยไปเป็นของเขาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเลือกที่จะมองว่า เราหันหลังกลับไปเนี่ยเราได้ก้าวมาได้ไกลแค่ไหนมากกว่าเป้าหมายว่ามันยังอีกไกลแค่ไหนนะครับอย่างที่มาร์ตินลูเทอร์คิงเคยพูดไว้ว่า how long not long ถ้าใครตาม การเมืองอเมริกาก็จะรู้สึกว่าประชาชนเวลาที่ได้รู้สึกหมดหวังก็จะแบบอีกนานไหมกว่าจะถึงเส้นชัยมาร์ตินลูเทอร์คิงก็จะบอกว่า not long how long not long how long not long